การที่เราเปลือยตัวออกให้โซเชียลให้ใครก็ไม่รู้ดู ให้ใครก็ไม่รู้ไปมีความสุขกับมัน ไม่เคยบอกพ่อเลยค่ะว่าทำ พี อาร์ เขาต้องรับไม่ได้แน่นอน คนชอบมาด่าว่าเป็น พี อาร์ ก็ต้องมีอะไรกับผู้ชายดิ ผู้ชายก็ต้องล้วงนมดิ อาจจะเจออดีตที่ไม่ดีมา เพราะฉะนั้นหนูเลยทำงานอย่างเงี้ยได้ พ่อโกรธมาก พ่อร้องไห้ พ่อตี เพราะว่าเราไม่มีวุฒิการศึกษา เราจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากว่าเราจะต้องเป็น ก็ถ้าคนที่เลือกที่จะอคติ ในสิ่งที่หนูเป็นนมยาน หุ่นน่าเกลียดว่ะ อ้วน ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะเป็นก็ต้องรับกระแสให้ได้ เราเลือกเดินทางนี้แล้ว เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดค่ะ